โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเป็นเปลี่ยนการ์ดจอเป็น 1650 นะครับตอนนี้ ว่าจะเล่นได้ไหม สักครู่นะครับ รอมัน delay สักครู่นะ จอผมก็ที่จริงก็มีคนถามเยอะนะ
ไม่ detect สักทีอะ
บางทีจอมันใหญ่จัดครับมันเกินความอันนั้นไป
เดี๋ยวพี่ไปปรับเป็น FiveM
เดี๋ยวรอบนี้ก็จะมาดู Call of Duty เหมือนเดิมนะ ขอตอนแรกเท่าไหร่วะ มาแล้วนะครับ detect แล้ว
60 60ประมาณ60 50 60แต่ถ้าวุฒิเป็นไลฟ์ก่อนก็คือใช้1650ก็จริงที่ผมเล่นอ่ะแต่ตอนนั้นเป็น i3 ครับแต่วันนี้เป็น i5 Let's go.
โอ้ถ้าเปิดฝั่งนี้มันสะท้อนเหรอ สักครู่นะครับผม ถ้าสนใจซื้อประกอบให้เลยไหมถูกต้องครับ ก็คือไปถึงบ้านพร้อมใช้งานนะครับพี่ประมาณนี้ ก็คือไปถึงบ้านก็พร้อมใช้งานเลยนะ เสียบปลั๊กเล่นได้เลยครับ ฟิลนี้ เหยียดเลย
จออาจจะเป็นรอยนิดนึงนะครับ
ไปแล้ว
ค้างแล้วครับ
ใจเย็นครับมันกำลังโหลดนะ <laughs> ไม่ได้ค้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้มันจะเป็นการ์ดจอเป็น 1650 นะครับ จาก i5 แล้วจาก i5 แล้วก็1 1แล้วก็แรม16 นะครับ แล้วก็ 15 1050 Ti นะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคที่ราคาเพิ่มขึ้นมา 3,000 บาทนะครับ จะเป็น 25,900 นะ ใครชอบแบบนี้บอกได้นะครับ บางทีคนต้องการแบบ 1650 มันใหม่กว่า 1050 Ti ไง แล้วก็แรม 4 เท่ากันนะครับ แล้วก็แรงกว่าด้วย ประมาณนี้ครับ
FPS วิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือ 60 เฟรมนะครับผม
ใครดูมาตั้งแต่เริ่มต้นก็ขอบคุณมากนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับผมเกมนี้โหลดนานหน่อยอ่ะกว่าจะเข้ากว่าจะอะไรโอ้โห เอาเป็นมืดดีกว่ามั้ง
อืม
มันจะได้ไม่สะท้อนเนาะ
ใช่ มา
เห็นหมดเลย
อืม อ๋อคุณเหรอดูก็รู้ว่าผมคุยกับใครอะเหรอ ไม่ เห็นรหัสผมโทรศัพท์ผมหลายรอบแล้วเนี่ย
มึงกดตลอดนะ
เออใส่แมสนะ
ร้านผมมีกี่สาขาเหรอตอนนี้ร้านผมมีอยู่ที่แค่โคราชนะครับเพราะว่าผมขายเป็นออนไลน์นะ ตอบตรงๆเลยครับ จอสวยมีไฟด้วยใต้ฐานกี่นิ้วตัวนี้ราคา ตัวนี้34นิ้วนะครับมันจะราคาประมาณ 30,000 นะครับเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่มั่นใจราคาแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ๆมันก็ออกมาเรื่อยนะถ้าราคานี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะตัวนี้ ออกใหม่ๆก็ได้ 2-3 หมื่นนะตอนนี้ก็ราคาไม่น่าถึงนะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทหรือเปล่า ผมก็ตอบราคาไม่ได้ฮะไม่ได้เช็คราคาจอตัวนี้เลยนะครับตอนนี้นะ แต่ก็น่าอยู่ประมาณ 20,000 นะ 20,000 บวกๆจอตัวนี้เป็น ASUS Strix นะครับผม ใจเย็นเลย
Let's go โอ้ออกเฉย ไปสามก็ได้
ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลองดูนะว่า จะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่า ขอบคุณครับพี่ไซมอนนะ พี่ทักหาพี่มาทักให้ผมทุกวันเลยขอบคุณมากเลยพี่ถึงจะ พี่จะไม่ซื้อผมก็ไม่เป็นไรพี่แต่ก็คือเราได้คุยกันนะ <laughs> ผมแซวเล่นพี่ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะสำหรับงบ 25,900 นะครับตัวนี้จะเป็น 25,900 แล้วนะ เราก็ปรับภาพสุดขนาดนี้นะ ไม่ใช่ดิไม่ได้ปรับภาพสุดหมายถึงว่าจอภาพมันสุดขนาดนี้นะจอใหญ่ๆนะ กลัวตายถ้ามึง โอเคสนใจเดี๋ยวผมไปตอบพี่ในแชทนะพี่นะ เดี๋ยวให้พี่ดู น้องผมเล่นก่อนนะครับให้มันโชว์กระจอกให้พี่ดูก่อน ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับซื้อแน่รอก่อนโอเคครับ ไหนวะ จะเจอคนไหมเลยฆ่ามันAK เอ้ยมึงใส่ AK นี่หว่าวะ
โอ้ ฟุก
เฮ้ยแบบนี้หน้ามันเว้ย
ไม่อันนี้มันรอ
Enemy dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing.
เล่นลื่นนะครับ Call of Duty นะครับงบ 25,900 ก็เล่นได้นะครับ มันจะเป็นเฮ้ยกูต้องงบ 40,000 ว่ะเก็บตังค์ไปก่อนไม่จริงนะครับ
อันนี้เป็นเกมฟอร์มยักษ์นะครับผม ที่ว่า
เดี๋ยวต่อไปถ้า Battlefield มาก็เดี๋ยวผมลอง Battlefield ให้ดูอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยไม่งั้นน่ะจะลอง Diablo ให้ดูแล้วนะเกมมันยังไม่เปิดเนาะ เอองั้นโหลด Diablo มาลองแล้วนะ ฟาร์มคีฟซะหน่อย
Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point.
หมุนภาพให้เขาดูเฟรมนี้หมุนรัวๆเลย
Gas is closing on your position.
นี่ครับมันไม่กระตุกนะครับไม่มีคำว่ากระตุกนะครับ ดูนะ มือสองงบ 10,000 มีไหม ถามว่างบ 10,000 มีไหมมีนะแต่มันก็ไม่แบบใช่แบบคอมที่เล่นเกมจ๋าขนาดนี้นะครับ คอมที่เล่นเกมจ๋าขนาดนี้มันเป็นคอมที่มีการ์ดจอแยกนะต้องเข้าใจด้วยนะผมก็พูดตามความเป็นจริงนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมึงแม่งขายแพงว่ะคือผมก็ไม่ได้ขายแพงนะผมว่านะผมขายแค่งบ 20,000 บาทเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้าลูกค้าแบบได้ตามตลาดจะเข้าใจนะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่า
Eliminate all targets in the AO.
ใช่ครับพี่จอเป็นจอโค้งนะครับตัวนี้จะโค้งเข้ามาหาเรานิดนึง ขอโทษนะครับไม่ต้องขอโทษนะ stream ด้วยได้ไหมครับเครื่องนี้ stream ได้นะแต่ Call of เอาแค่เล่นได้ดีกว่านะผมว่าก็เกมมันเกมใหญ่ถ้า stream พวก Free Fire เกมทั่วไปงี้ stream ได้นะครับงบนี้นะ จอนี้เป็นจอโค้งนะ ครับนี่เป็น 2K นะ
Hostile dropping into the area. Watch. Be advised, there's an enemy team hunting you.
120 เฮิร์ ตซ์ ประมาณ นี้ครับ แต่จอตัวนี้เก่าแล้วครับพี่มันมีใหม่กว่านี้แล้วตอนนี้มันน่าจะเทพกว่านี้อีกนะน่าจะไป 4K แล้วอ่ะ น่าจะไปแบบ 4K แล้วนะถ้าจอใหม่ตอนนี้นะ
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
สไนเหรอวะ
อืม
ใช่เหรอ มันเปลี่ยนสองกระบอกทำไงวะ กดสองเปล่า มันปืนสั้นออกเปล่า เออ ไม่แพงเลยครับใช่พี่ผมว่านะ FiveM นะครับเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูตาเดี๋ยวให้น้องผมตายก่อนนะเดี๋ยว FiveM ให้ดูนะต่อไปนะสักครู่นะครับรอ FiveM นะ
มาแล้ว เอา
ถ้า 4K รู้สึกจะไม่มี 24 นิ้วนะครับ น่าจะมีเริ่มต้นที่ 27 นิ้วนะครับพี่ 27 นิ้ว 4K น่าอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะ ถ้าเป็นจอเล่นเกมนะ น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 บวกๆทุกจอนะครับสำหรับจอเล่นเกมนะครับ แต่ต้องอยู่ที่ frame rate คือมันต้องอยู่ที่ frame rate ด้วยนะ
Eyes on aid station.
เกมสวยใช่พี่เกมนี้เป็นเกมฟอร์มยักษ์นะครับ ให้ดูว่างบ 20,000 บาทมันก็เล่นได้แล้วพี่งบ 20,000 นิดๆนะครับ การ์ดจอ 4 กิกครับผม
เอามัน
ผมตอบทุกคนนะ ตอบทุกคนนะ ใครอยากสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ ครับ
Eyes on aid station.
ถ้าผมตอบได้ตอบหมดนะ แต่อย่าว่าน้องผมโง่หรอกผมไม่ยอมนะ
โง่จริง
คน stream โง่จริงหรือเปล่า
Eyes on aid station.
ไม่ใช่นะไม่มีใครด่าผมพูดเล่น
อือฮึ
เดี๋ยว stream เดี๋ยวมีคนด่าจริงๆขึ้นอีกเล่นโหดชัวร์อีก
Contract complete. Your payment has been
ผมเพิ่งเคยมาจับตอนที่ว่าเนี่ยแหละครับ
Enemy dropping into the AO.
ยังเจอคนไหมเนี่ยวันนี้
เอาฟาร์มของกันดิเออ
6606 กิกมีมือสองไหมไม่มีเลยเฮ้ยอันนั้นนี่ว่า
นี่ไง
Barrett ใช่ไหม
ไม่รู้จะยิงเขาโดนหรือเปล่าโดนเขาฆ่าตายหรือเปล่า
รวมจอหรือแยกครับสเปคนี้อันนี้คือผมเวลาผม stream นะผมจะยังไม่รวมจอนะครับเพราะบางคนน่ะ ที่ผมไม่รวมจอนะเพราะบางคนมีจอแล้ว ที่มีแบบว่าไม่มีรวมจอนะผมมีจอแล้วอะไรเงี้ยจะซื้อมาอัปเกรดนะครับจะเป็นประมาณ feel นี้นะถ้าอยากจะซื้อจอเพิ่ม22 นิ้วอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ 3,500 24 นิ้วอยู่ประมาณ 4,500 นะครับ เอา Barrett ยิงเข้ามา
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เอาหลัง
คือ Barrett มึงก็ไม่ได้ยิงจริงหวักว่าแล้ว
หลังนั่นไงว่าแล้ว
โอ้วิ่งมาตั้งนานนะครับวิ่งมาเป็นไก่เอาค่าครับเมื่อกี้นี้
กระจอกสุด
Return to the front line. You lose, your fight is over.
ขอบคุณพี่ไซมอนมากครับผมขอบคุณครับ
Sort them out or capture the objective.
ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะขอบคุณมากครับผม ลองดูนะเฮ้ยพี่
ๆปรับได้ต่อ
ไม่ต้องดีใจไม่ต้องดีใจ
ไปได้ต่อ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับอยากเห็นหน้าพี่คนไลค์จังเลยจัดไปครับผม
ผมตาย
หันหน้าโชว์กันดิ <laughs> อ๋อหมายถึงหน้าผมเหรอ
หน้าพี่เนี่ย
เฮ้ยผมเป็นตัวละครลับเดี๋ยวผมค่อยให้เห็นนะ
Teammates in the gulag.
อยากเห็นหน้าทักมาครับทักมาซื้อคอมเดี๋ยวผมให้เห็นเลยเฮ้ยหลอกเล่นหลอกเล่น ตอนนี้มันต้องมีคนไลฟ์ด้วยนะเพราะว่าผมยังทำกันแบบว่าเป็น manual อยู่นะครับมันก็ยังเดี๋ยวผมว่าออกไลฟ์อีกอนาคตนะ
เอออีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ผมต้องออกไลฟ์อยู่แล้วนะผมเป็นเจ้าของร้านนะครับมันก็ต้องคุยลูกค้าทุกคนเนาะแนะนำคอมไว้ stream เกมหน่อยครับงบเท่าไหร่ คอมไว้ stream เกมมันก็พูดยากอะงบ 20,000 ก็ stream ได้แล้วแต่เกมอะครับ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ <laughs> ซื้อร้านนี้ไม่ผิดหวังจัดไปพี่ ก็ตอนนี้ก็ประกอบให้ลูกค้าทุกๆวันนะครับก็ใครชอบก็บอกได้นะ แต่คือบางทีผมไม่ได้ประกอบงบ 3,000 เฉยๆอะ งบ 5,000 ผมอาจจะไม่มีนะครับ ประมาณนี้
Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time.
กูว่ามึงไม่ต้องถือปืนหรอกว่ะ
ไม่วิ่งให้เขาโดนยิงกันนะ
มึงยิงวิ่งแล้วก็ยิงว่ะ
เฮ้ยดูถูกผมเกิน ผมตายจากตรงเนี้ย ที่เดิมเลยน่ะ
แล้วมึงถือสไนด์เนี่ยนะมึงก็ตายอีกเหรอวะ
อ๋อ สู้มึงมา
เกมนี้ชื่อว่า Call of Duty Warzone นะครับผมเกมนี้นะครับ search ใน Google ได้เลยเกมฟอร์มยักษ์นะครับคือภาพมันอลังการจัดนะครับเล่นได้แบบเลื่อนๆนะครับตอนนี้ อ๋อไม่ต้องเสียดายครับพี่ไว้มีโอกาสเข้ามาอุดหนุนผมนะครับ JB เขาก็เป็นร้านใหญ่อยู่แล้ว ใช่ครับ Call of Duty นะเกมนี้
ตกบันได ซะว่าแล้วตกบันไดซะ
Call of Duty <laughs> เปลี่ยนเกมนะควายเขา
โอ้โหโดนยิงหัวตกบันไดซะเป็นไง ตกจริงๆครับ
<laughs> ต้องขอโทษลูกค้าด้วยครับคนสตรีมเมอร์ผมกาก
ตกบันไดซะ
ตกบันไดซะ ประมาณนี้ครับผม live stream มาให้ดูตั้งนานนะครับเล่นได้จริงครับแต่คนเล่นไม่โหดนะ ต่อมา FiveM นะครับ
ไปครับ
อ๋อขอบคุณพี่ไซมอนนะครับขอบคุณครับพี่ จอ114มือหนึ่งเท่าไหร่ครับอยู่ประมาณ 6,000 นะช่วงนี้ 6,000 นะครับ rate นี้แหละ 6,000 มือหนึ่งนะ ไม่มี rate ต่ำกว่านี้หรอกประมาณนี้แหละ นอกจากไปหามือสองนะ แล้วต่อมามาดู FiveM นะครับว่าเล่นได้เปล่า FiveM ตอนแรกเท่าไหร่
อยู่ประมาณ30-40ครับนะ
ภาพแบบปรับสูงนะ งบ 20,000 กว่าบาทนะครับต้องเข้าใจนะ เล่น FiveM โชว์เขาไปหน่อย
นี่น่าจะ
ใช่ครับพี่ผมพูดราคาในความเป็นจริงนะครับตอนนี้ ก็คือขอบคุณมากพี่ถ้ามีลูกค้าเข้าใจผมก็ดีใจนะแต่คือว่าในความจริงแล้วบางคนเขา งบมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็ต้องการของที่ถูกแล้วก็เล่นได้นะแต่ของที่ถูกก็เล่นได้อะมันมีนะครับ แต่มันเล่นได้นานไหมอะ ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะ บางคนแบบว่าเฮ้ย อยากได้เล่นได้อยากได้เล่นได้แค่ Free Fire นะงบ10,000เล่นได้แค่ Free Fire อนาคตอยากเล่น PUBG ทำไงอะต้องซื้อใหม่อีกแล้ว มันอย่างนั้นมันก็จะเซ็งนะครับ <laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
นั่น
ก็ต้องนิดนึงนะใครซื้องบ 10,000 20,000 15,000 ก็ต้องทำใจด้วยนะครับว่า เฮ้ยเรางบ 15,000 ในอนาคตเราจะเล่นได้ทุกเกมบนโลกไหมมันก็เป็นไปไม่ได้นะ
อ๋อตกแม็กอ๋อตกแม็ก นี่เซิร์ฟใหม่ไม่เคยเล่นนะครับ
เอามึงเล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย
นี่
เอาเฮ้ยมาว่ะกดจีป่ะ เอารถมัน เอาไปเลยกัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
<laughs> เออมันล่อไปเลยนี่นะครับสำหรับ FiveM นะครับ ลูกค้านี่ก็ดูนะครับดูจากภาพเอานะครับว่าลื่นไหม
อันนี้ภาพสุดเลยนะครับ APS ผมมองไม่เห็นอ่ะมันปิดอยู่อ่ะ ตรงเนี้ยครับ
ก็พี่ลองดูนะครับสำหรับ mod เยอะๆนะ ผมก็เล่นเซิร์ฟต่อยอ่ะมันก็น่าจะ mod เยอะป่ะ
เยอะเยอะ
ผมว่าสเปคนี้มันไม่ควรจะเล่นอะไรไม่ได้นะมันเล่นได้ทุกเกมนะ ประมาณเนี้ย
ก็แรงกว่า 1050 Ti
พี่ดูจากจอด้วยจากจอคอมนะแล้วก็ดูภาพเอานะครับพี่ feel นี้ประมาณนี้แหละ ปรับภาพขนาดไหนว่าสูงวะ
สูงครับ
ปรับ high นะครับปรับภาพ high นะครับตอนนี้
เดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพัง
ใช่ครับพี่มันเล่นได้จริงๆครับพี่ผมขายสิ่งที่มันเล่นได้จริงๆนะ เอาทำไมเพลงมันดังเลยวะ ว่าแล้ว
ของแม่ของแม่
โอเคเมื่อกี้เสียงเพลงมันดังผิดปกติเลย เป็นไงวะ
ก็ลื่นมาก
ใช้คำว่าลื่นมากนะครับผมใช้คำว่าลื่นมาก
ก็
ขอบคุณมากครับผมใครไลค์ใครแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้อะไรเนี่ยสหกรณ์เหรออ๋อ
สากรโพลิสมึงเห็นไหมเนี่ย
มีอ๋อ
สถานีตำรวจ
พระเจ้า
เดี๋ยวลงมานี่ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ไซมอนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนี่ก็ผมพูดในความเป็นจริงนะครับ คือผมพยายามจะแบบพูดตรงๆนะ ว่ามันเล่นได้ยังไงมันเล่นได้จริงๆหรือเปล่าก็มา stream ให้ดูไปเลยครับ สำหรับงบนี้นะครับใครเข้ามาดูทีหลังนะครับก็จะเป็น นี่นะครับบอกสเปคใหม่นะ เป็น i5 นะครับ 10400F นะครับแล้วก็ H510 นะครับแรม 16 GB นะครับ1650 นะครับอันนี้จะเปลี่ยนใหม่นะอันนี้จะเป็นสเปค 25,900 นะครับ รถฟรีนี่ดีจริงๆแล้วก็ SSD 240 GB นะครับ Power 600 วัตต์เคส RGB เนี่ยนะครับ
รถฟรี ถ้าว่าผมชนนี่เขาจะตามมาฆ่าผมไหม
ชนอะไรวะ
ชนรถคนอื่นเขาน่ะแลมโบพวกน่ะ
มึงชนเขาทำไมล่ะ
โอ้ประตูหายหมดละ
เฮ้ยชนมันดิ เราไปชัวร์ล่อมันเลย บวกไปเลย
ไปแล้ว
เราไม่เล่นเซิร์ฟนี้ตลอดหรอก
หนีหนีหนีเดี๋ยวรถพัง
ขอบคุณครับใช่ครับพี่ครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ผมได้แค่ค่าแรงนะครับพี่ โอเค
เงินเครถอย่างเยอะ ชนคนดีกว่า
ก็
ชนคนครับ
feel ประมาณนี้นะครับสำหรับ FiveM นะครับ
ชนคนครับ
ลูกค้าถามว่า FiveM เล่นได้ไหมก็นี่แหละ เล่นได้จริงนะ
เหยียบให้ตาย ลงมา แม่งยิงผมด้วย
ลองดูนะ คร่าวๆ โอเคประมาณนี้ละมั้ง
ชนชนชน ชน ชนเหยียบเหยียบ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเขาให้มึงเล่นเซิร์ฟนี้นะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอกมีตั้งหลายเซิร์ฟ โดนทนายยิงครับทนายจากไหนเนาะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ไซมอนนะครับอุตส่าห์แชร์ให้แล้วยังแนะนำให้อีกโอ้ขอบคุณครับ
มอไซค์ดีกว่า
โอเค ใครที่ดูไลฟ์สด
ไปแล้ว
ทุกวันแล้วขอบคุณมากนะ
ไปแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับก็งบ 25,900 นะตัวนี้ใครชอบบอกได้นะ มึงจะไปขโมยรถเขาทำไมแล้ว
ไปแล้ว รถแบ็คแมนครับ
รถแบทแมน
ไปแล้ว The Dark Knight อะไรแล้ว ชนหมดอ่ะ พี่ดูผมชนรถเขาหมดอ่ะ รถแพงคันเนี้ย
เอ้ยเฮ้ยมันโกงยังวะ
เอาโดนแล้ว
เฮ้ยมันจะจับมึงเหรอ
เออน่าจะโดนจับอ่ะโดนดึงไง เอาไป
เฮ้ยมันทำไมยึดรถได้วะ
ไม่รู้กันมันเก็บรถมัน
เดี๋ยวคุณณัฐพรนะครับ คุณณัฐพรนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเล่น PUBG ให้ดูนะครับสักครู่
ไปแล้ว โอ้น้ำมันหมด ตึก
พอแล้วกันเล่น PUBG เขาดูก่อน
เออเออ
ไลฟ์นานแล้วไว้ไลฟ์นานแล้วไอ้นี่ไลฟ์นานแล้ว
อืม เออ
นวดมันก่อนดิ
เออเออเออโดนลุมโดนโดนลุมโดนลุมออกเลย
นวดพวกเจ้าของเซิร์ฟก่อนดิ
ถ้าออกแล้วยังไงเราก็ไม่ตายครับ
โอเคครับต่อมาเป็น PUBG นะครับเกมนี้ก็เดี๋ยวผม test ให้เป็นเกมสุดท้ายนะครับก็เล่นเกมฟอร์มยักษ์ขนาดนี้คือถ้าเล่นได้ก็เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับไม่มีเกมไหนที่เล่นไม่ได้นะครับพูดในความเป็นจริงนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอมาดู PUBG กันนะครับเล่นแบบเห็นตัว
อืมได้ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ไซมอนนะครับผมขอบคุณพี่ตลอดเลยเนี่ย <laughs> วันนี้ มันเข้านานเถอะวะ
เข้าหรือยัง
เพิ่งออกมา
อืม ใจเย็นๆลองดู มาแล้ว
ยังเอ้ยมาแล้วมาแล้วใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคพี่ขอบคุณนะ เฮ้ยลองดูดิทำไมมันไม่เต็มหรอ หรือว่าเข้าเกมมันถึงจะเต็ม
มันได้แค่ ไม่มันเป็นแค่นี้แหละเดี๋ยวเข้าเกมแล้วก็จะเต็ม
เกม gen นี้ไม่ค่อยลง PC หลายเกมอยากให้ลอง Emulator หรอ Emulator มันเล่นได้ทุกเกมนะครับผมบอกเลยการันตีนะ Free Fire อะไรเงี้ยมันเล่นได้หมดนะครับ เล่นได้หมดทุกเกมนะ คือ Emulator ไม่ต้องห่วงครับถ้าเล่นเกมฟอร์มยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ได้นะเกมอื่นไม่ต้องเป็นต้องสืบแล้วอะมันเล่นได้จริง
แล้วพี่ค่อยไปตัดออกนะ
ไม่มีตัด ไม่มีตัดนะครับเราไลฟ์สดคือเราไม่ตัดนะ
เขารู้หมดแล้วว่าผมคุยอะไรกัน
คุณคุยกับเมียน้อยไหมล่ะ
<laughs> ผม ไม่เคยมีเมียน้อย
หลายคน Emulator PS3 ครับไม่ใช่ Android Emulator ไม่เคยลองนะ อ๋อผมอยู่โคราชครับพี่ <laughs> ผมจัดส่งได้ทั่วประเทศนะใครสนใจบอกได้ครับถึงหน้าบ้านเลยทางร้านเราส่งเป็น DHL นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบ DHL ก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวผมส่งเคอรี่ให้นะ
ลงมาเดือด
เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะลง PUBG ดูสักตาสองตานะครับแล้วก็จะพอนะครับพอดีไลฟ์มานานแล้วนะวันนี้นะ กี่โมงแล้วแบงค์
จะ2 ทุ่มแล้ว
เหรอ ไลฟ์แต่กี่โมงวะ
6 โมงกว่า
ไลฟ์เป็นชั่วโมงอยู่นะ
ชั่วโมงเกือบชั่วโมงแล้วเนาะแบงค์เนาะ
ประมาณชั่วโมง
มาไลฟ์ทุกวันใช่พี่ผมไลฟ์ทุกวันช่วงนี้ ก็ประกอบทุกวันก็เอาเครื่องลูกค้าเนี่ยครับยืมมาไลฟ์ก็บอกเขาก่อนนะครับ บางทีก็ไม่ได้บอกเขาหรอกครับยืมเขามาเลย <laughs> บังคับเหมือนบังคับเข้ามาเลยครับว่าเครื่องลูกค้าต้องไลฟ์กับผมก่อนนะถึงจะถึงได้ครับหรือว่า test เกมไปในตัวนะครับว่าเรื่องเครื่องเล่นได้จริงๆนะเพราะบางทีใครประกอบกับผมผมก็ต้อง test ให้ก่อนนะครับว่า เฮ้ยมันเล่นได้จริงหรือเปล่าความร้อนเท่าไหร่วะ CPU เท่าไหร่นะบางทีเราต้อง XMP RAM ให้ด้วยนะบางทีมันก็มีหลายๆแบบนะครับ ตอนนี้ผมก็ส่ง DHL นะพี่ผมว่ามันก็ดีนะ แต่คือก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องลูกค้าในกรุงเทพนะครับ
ภาพกลาง
DHL จะค่อนข้างจะช้าหน่อยนะ
ภาพกลางอยู่ประมาณ 80 เฟรม ก็ โอ้โหภาพกลางแล้วก็แบบว่า 80 เฟรมนี่ก็คือแบบว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง100หรอกครับ 80 ก็โอเคแล้ว ในงบประมาณนี้นะ
นี่นะครับเอาเครื่องลูกค้านะครับคือเขาซื้อไปจริงๆแล้วผมก็ซื้อผมก็รีวิวเครื่องของลูกค้าคนคนนั้นจริงๆนะครับผมไม่โกหกนะ ประมาณนี้ เพราะส่วนใหญ่ถ้ามาไลฟ์สดอย่างนี้มันเครื่องที่รีวิวสเปคนี้ก็จะออกค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมครับช่าง <laughs> ลูกค้าก็จะทักมาซื้อสเปคอย่างนี้นะครับที่ดูจากหน้าเพจนะ ส่งทั่วประเทศครับผม จอเท่าไหร่ครับ จอตัวนี้มันเป็นจอ 2K นะครับ 120 เฮิร์ตซ์นะ ประมาณนี้ 100 เฮิร์ตซ์ประมาณนี้แหละ ภาพกลางวิ่งอยู่100 เฟรมนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ PUBG นะ ใครขอดู PUBG นะครับ คุณอะไรนะตะกี้เนี่ย คุณณัฐพลหรือเปล่าณัฐพลหรือเปล่า
แบ็คพิง
แบ็คพิง
What
แบ็คพิงอยู่กับเนี่ยเนาะ
อืม
จะส่งทั่วประเทศนะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจทักมาในเพจเลยนะ
ถึงไหมวะเนี่ย จะถึงไหมวะเนี่ย
ไปลงไหนเนี่ย
เนี่ย
โอ้ไก่แท้ ลงแมปใหญ่เท่าวะ
ว่ามันไอแบบธรรมดามันหาห้องช้า ไม่น่าจะถึงแล้วครับผม ไม่เป็นไรฟาร์มก่อนเข้าเมืองฟาร์มก่อนก็ได้
อันนี้สเปคเป็น i5 นะครับ Gen 10 นะครับ แล้วก็ แรม 16 กิกนะ 10 1650 นะครับ อันนี้เรา stream ตั้งแต่ 1050 Ti จนถึง 1650 เลยนะ วันนี้เราเปลี่ยนให้ดู 2 ตัวเลยนะครับ ถ้าใคร ดูยังไงลองดูตั้งแต่ไลฟ์สดตอนแรกนะครับ มี 2 ช็อตนะ กำลังมองหาจอมาเล่นเองมือ1ถึง2ราคาเบา 24ถึง27 นิ้วหรอ ส่วนใหญ่ผมมีแต่มือ1อ่ะพี่ ถ้า27 นิ้วมันก็อยู่ประมาณสวยๆมันอยู่ประมาณ 7-8 พันบวกหมดเลยนะ มันจะราคาไม่ค่อยเบาเลยดิ <laughs> ราคามันก็เป็นราคาปกตินะครับ ลูกซองก็ถือได้มั้งกันเอ้ย
ไม่เอา
โอ้ย
ไม่เท่ นี่ยูซี่ใส่เรดดอท
PUBG นะครับ PUBG อันนี้ไม่ใช่ PUBG Lite PUBG Mobile นะครับนี่ PUBG Steam ของแท้นะครับ ในเว็บ Steam นะครับ ที่เป็นเกม Steam อันแรกนะ PUBG นะ ไม่ใช่เกม Steam อันแรกดิ แพลตฟอร์มแรกของ PUBG พูดผิด ว่ามึงควรจะเก็บปืนมึงไม่น่ารอดหรอกชีวิตมึงอะ
โอ้โหลองมาถั่ว มาแล้ว
อะไรมาวะ
ปากกา
ลิเก้เหรอ
อืม
มัวแต่เปลี่ยนปืนนะเขาดักรออยู่ก็ตายห่าอีก โอ้เกาะโอ้ โอ้ดวงมาเว้ย
โอ้ได้แค่กระเป๋าไม่ได้ถือว่าดีหรอก
ใครเข้ามาใหม่ฝากแล้วก็แชร์หน่อยนะครับขอบคุณมากเลย ก็ feel ประมาณนี้นะสำหรับเล่น PUBG นะครับ สำหรับจอใหญ่อย่างนี้ยังเล่นลื่นนะครับถ้าเป็นจอ22นิ้วจอ24นิ้วถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับไม่มีผิดหวังนะครับ สำหรับสเปคนี้นะครับ ก็ไม่ได้อวยนะเล่นให้ดูไปสดๆไปเลยนะ24นิ้วราคาที่ร้านขายเท่าไหร่ครับจอโค้งที่เคยรีวิวถ้าเป็นตัว75เฮิร์ตซ์จะอยู่ประมาณ 4,800 ที่ถ้าเป็น144จะอยู่ประมาณ 6,290 นะครับที่ตอนนี้ จอ MSI นะจอโค้งนะ24นิ้วประมาณนั้น <coughs> เฮ้ยแม็กเทพเหรอ
น่าจะใช่ เทพ
เทพไหม
แม็กเทพ
ได้แม็กเทพจะได้ยิงเขาไหมนี่
ยังไม่มีกระสุนเลย
<laughs> ไลฟ์นานเหมือนกันนะครับวันนี้ใช่พี่วันนี้ลองทั้ง 1050 Ti แล้วก็
1650
1650 นะก็เลยไลฟ์นานเป็นพิเศษนะครับพอดีมีลูกค้าถามมาพร้อมกันนะว่า i5 ไปใส่ 1050 Ti พี่มันจะเล่นได้แรงจริงเปล่าบางคนมาถามเฮ้ยพี่ 50 Ti ผมไม่เอาแล้วอยากได้ 1650 นะก็เลยต้องไลฟ์นานหน่อย ไลฟ์มันรวมคลิปนี้ไปเลยนะจบภายในคลิปเดียว <laughs> ให้เขามารีดูกันเอา เคสเปลี่ยนได้นะครับบางคนไม่ชอบเคสแบบนี้นะก็เปลี่ยนได้นะ
หารถอยู่เนี่ยหาไม่เจอ
ไลฟ์นานๆลองดู วันนี้มึงจะตายไหม
เอาเล่นแบบใหญ่ก็ต้องฟาร์มของกันเด
ฟาร์มของ มึงฟาร์มของเลยเหรอ
เฮ้ยตกใจ
ประมาณนี้นะครับผม ราคาพร้อมจอถ้าสเปคตัวนี้ราคาพร้อมจอมันจะอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะ แรกๆคนเข้าดูมากครับพอไลฟ์นานๆไปเหลือ17 คนละ <laughs> ผมยังคิดใจ ผมยังติดใจน้องมาไลฟ์สด <laughs>